Hi วันเพ็ญ I got a slap on the back from my boss today. คุณพระ เจ็บมากไหมอะนิติการ ทายาหน่อยไหมอะคนละเรื่องเลยวันเพ็ญแปลตรงตัวไม่ได้นะจ๊ะ แล้ว a slap on the back หมายความว่าอะไร ติดตามได้ในคำในข่าวสัปดาห์นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับคำในข่าวสัปดาห์นี้นะคะ เป็นประเด็นดังไปทั่วโลกเลยนะคะ เมื่อวิล สมิธตบหน้าคริส ร็อกกลางเวทีประกาศรางวัลออสการ์ทำให้หลายฝ่ายจับตากันอย่างใกล้ชิดนะคะว่า เรื่องราวนี้จะจบลงอย่างไร ซึ่งพาดหัวข่าวของ AP ระบุว่า At the pugnacious Oscars, Apple's Feel Good CODA triumphs หมายความว่าที่เวทีออสการ์สุดเดือดเลือดพล่าน หนัง Feel Good CODA จาก Apple TV คว้ารางวัลใหญ่ค่ะ คำในข่าวสัปดาห์นี้ค่ะ ขอเสนอคำว่า slap จากเนื้อหาในข่าวนี้ที่ว่า After a movie year of lights on crowds, the Academy Awards name an unabashed crowd pleaser, the deaf family drama CODA, Best Picture Sunday, handing Hollywood's top award to a streaming service for the first time in a ceremony that saw the greatest drama when Will Smith strode on stage and slapped Chris Rock. หมายความว่าหลังจาก1ปีที่ภาพยนตร์สร้างความสดใสให้ผู้คน งานประกาศรางวัลออสการ์ยกให้หนังดราม่าของครอบครัวคนหูหนวกโคดาคว้าออสการ์สาขาภาพยนตร์ยอดเยี่ยมไปแบบไม่สะทกสะท้าน นับเป็นการมอบรางวัลใหญ่ให้กับหนังจากผู้ให้บริการสตรีมมิ่งเป็นครั้งแรกของเวทีออสการ์ที่มีดราม่าครั้งใหญ่ เมื่อวิล สมิธเดินดุ่มๆขึ้นไปบนเวทีและตบคริส ร็อคค่ะ คำว่า slap เป็นได้ทั้งคำนามและคำกริยาในรูปเดียวกันนะคะ แปลว่าตบ ตี หรืออัดค่ะ ซึ่งในข่าวนี้คำว่า slap เป็นคำกริยานะคะ ทีนี้มาดูการใช้คำว่า slap ที่ทำหน้าที่เป็นคำนามในประโยคกันบ้างค่ะ ตัวอย่างเช่น Roger's wife feels that his infidelity is no different from a slap across her face. หมายความว่าภรรยาของโรเจอร์รู้สึกว่าการนอกใจของเขาไม่ต่างอะไรกับการตบเข้าที่หน้าเธอเลยค่ะ ทีนี้เรามาดูสำนวนที่มีคำว่า slap กันบ้างนะคะ สำนวนแรกก็คือ a slap on the wrist แปลตรงตัวก็คือตีที่ข้อมือแบบนี้นะคะ ให้ความหมายว่าการลงโทษสถานเบา หรือการลงโทษแบบเบาๆค่ะ มักใช้ในกรณีที่บทลงโทษนั้นไม่สมกับความผิดค่ะ ไปดูการใช้สำนวนนี้ในประโยคกันค่ะ ตัวอย่างเช่น Honey, don't you think a police warning to that reckless driver was a slap on the wrist? He almost ran over a little puppy. หมายความว่าที่รักจ๋าคุณไม่คิดว่าการออกคำเตือนของตำรวจต่อคนที่ขับรถอย่างประมาทคนนั้น เป็นการลงโทษที่เบาไปหน่อยหรอ เขาเกือบจะขับรถทับลูกสุนัขตัวน้อยแล้วนะ มาต่อกันที่อีกสำนวนนะคะ คือ a slap on the back แปลตรงตัวก็คือตบที่หลังนะคะ จะใช้เมื่อแสดงความชื่นชมยินดีค่ะ และสำนวนนี้มีความหมายเหมือนกับสำนวนที่ว่า a pat on the back ซึ่งเราจะเห็นการใช้สำนวนนี้มากกว่าค่ะ ไปดูการใช้สำนวน a slap on the back ในประโยคกันค่ะ ตัวอย่างเช่น After leading a remarkable turnaround of his business unit, Frank got a slap on the back from the CEO who praised him profusely but took no action in giving him a pay raise. หมายความว่าหลังจากสร้างการเปลี่ยนแปลงอันน่าทึ่งให้กับแผนกธุรกิจของเขา แฟรงค์ได้รับการชื่นชมจาก CEO ที่ยกย่องเขาอย่างล้นเหลือ แต่กลับไม่ได้ดำเนินการใดๆในการเพิ่มค่าจ้างให้เขาค่ะ มาส่งท้ายคำในข่าววันนี้ค่ะ ด้วยคำคมเชิงอุปมาอุปไมยแนวว่าใช้เทคนิคเพื่อตีแสกหน้าเขาอย่างจัง หรือใช้ skill ฟาดใส่จากไวลี่เดอะเฟรสเน่เชฟชาวอเมริกันซึ่งเคยกล่าวเอาไว้ว่า Every dish doesn't have to be showy, and every dish doesn't have to slap you in the face with technique. หมายความว่าอาหารไม่จำเป็นต้องเป็นเครื่องประกาศความเก่งของเชฟไปซะทุกจาน และแต่ละจานไม่จำเป็นต้องตีเข้าแสกหน้าด้วยการโชว์เทคนิคต่างๆก็ได้ แม่สั้นๆก็คือไม่ต้องมีเทคนิคแพรวๆ แต่ต้องทำให้ร้องว้าวเพราะความอร่อยได้นะคะ เอาละค่ะ หมดเวลาสำหรับคำในข่าวสัปดาห์นี้แล้วนะคะ ถ้าชื่นชอบคลิปของเรา ช่วยไปกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเราได้ทุกช่องทางนะคะ แล้วกลับมาเรียนรู้คำศัพท์ใหม่ๆกับคำในข่าวได้ในครั้งต่อไป วันนี้ลาไปก่อน See you later. สวัสดีค่ะ